อาเมนขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับเดือนแห่งความรักเพราะว่าช่วงนี้เราก็ยังอยู่ในหัวข้อของเดือนแห่งความรักนะคะแล้วก็ตั้งแต่เปิดโบสถ์มาตั้งแต่ปี 2007 ก็ยังพูดเรื่องของความรักเสมอมาเพราะเรารู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักและความรักจะทำให้ความเชื่อทำงานได้และเราถูกสร้างขึ้นใหม่แล้วด้วยความรักดังนั้นธรรมชาติของเราวิญญาณของเราคือความรักแม้ว่าสมองของเราจะไม่เห็นด้วยสมองของเราไม่ได้อยากเดินในความรักแต่ถ้าเราไม่เดินตามความคิดของเราและไม่เดินตามอย่างคนในโลกนี้ เราเดินตามอย่างพระวจนะของพระองค์และตามวิญญาณภายในแม้มันจะฝืนร่างกายแม้มันจะฝืนจิตใจของเราแต่เราจะได้รับผลประโยชน์เป็นอันดีมากมายนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจึงจำเป็นที่จะต้องเน้นย้ำในเรื่องของความรักมากที่สุดเหนือเรื่องอื่นๆเลยเพราะถ้าเกิดปราศจากความรักพระคัมภีร์บอกแล้วว่าไม่มีประโยชน์ไม่เกิดผลมันไม่ช่วยอะไรเลยจะทำอะไรได้มากมายแค่ไหนถ้าไม่มีความรักทำไปคนอื่นอาจจะได้รับประโยชน์ก็จริงหญิงทำกับข้าวให้พี่ชาญชิดไม่ได้ทำด้วยความรักทำด้วยหน้าที่ทำเสร็จกระแทกใส่ข้างหน้าเขาได้กินไหมได้กินหญิงได้รับประโยชน์ไหมไม่ความสัมพันธ์จะดีไหมไม่ ลูกจะได้แบบอย่างที่ดีไหมก็ไม่ไม่มีอะไรที่มันจะดีบรรยากาศในบ้านก็ยังไม่ดีประโยชน์อาจจะมีใครบางคนได้รับอย่างเช่นพี่ชาญชิดถ้าเขายอมมองข้ามไปแล้วเขาก็กินเขาก็ได้รับประโยชน์จากอาหารนั้นแต่ท้ายที่สุดแล้วมันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีเกิดขึ้นมากนักเลยดังนั้นความรักจึงเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากและเราก็ได้เรียนไปแล้วนะคะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก และเราถูกสร้างขึ้นใหม่เราเป็นความรักและพระเจ้าก็ทรงให้พระวิญญาณมาอยู่ภายในเพื่อให้เราสามารถที่จะดำเนินตามพระวจนะของพระเจ้าได้แม้ว่ามันจะยากแม้ว่ามันจะขัดกับสมองของเราแต่ว่าเราสามารถทำได้และเมื่อเราทำเช่นนั้นเราก็จะสามารถได้มีประสบการณ์กับสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาเอาไว้หลายอย่างที่ พี่น้องคริสเตียนพยายามจะไปเข้าสู่การประชุมเข้าสู่การสัมมนามากมายเพราะหวังว่าถ้าไปสัมมนาแล้วจะได้รับการอัศจรรย์ถ้าไปสัมมนาแล้วอาจารย์โบกมือแล้วล้มกันเป็นแถวหลังจากนั้นลุกขึ้นมาจะหายจากโรคภัยไข้เจ็บอาจารย์โบกมืออีกรอบนึงทุกคนไม่มีปัญหาด้านการเงินอีกต่อไปอาจารย์โบกมือเสร็จคนที่จะหย่าร้างหันมารักกันเหมือนเดิม จริงๆแล้วสิ่งเหล่านั้น มันไม่ได้เกิดขึ้นจริง นะคะสิ่งที่จะสามารถเกิดขึ้นได้จริงคือมาจากการที่เราเลือกดำเนินในเส้นทางของพระองค์พระเจ้าไม่ได้เลือกที่จะเป็น พ่อมด ที่จะเสกการอัศจรรย์ให้และใครอยากจะทำตัวเหลวเป๋วแค่ไหนก็ได้ตราบใดที่เอาธูปมาปักเอาเงินมาวางแล้วเดี๋ยวพระองค์ก็เสกให้พระองค์ไม่ใช่เช่นนั้นพระองค์คือพ่อพ่อคือคนที่ห่วงใยในสวัสดิภาพอย่างแท้จริงของลูกอยากให้ลูกได้เปลี่ยนแปลงและดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องและไม่มีความปรารถนาที่จะเห็นลูกต้องไปประสบกับสิ่งร้ายๆอันเนื่องมาจากการเลือกดำเนินชีวิตผิดคิดผิดดังนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้อง เน้นย้ำในเรื่องของความรักและดำเนินชีวิตตามความรักอย่างมากที่สุดและด้วยความรักนั่นเองทำให้พระเจ้าสอนเราว่าเราสามารถมาอยู่จำเพาะพระพักตร์และจำเพาะพระที่นั่งของพระองค์ด้วยใจกล้าได้ในหนังสือฮีบรูนะคะบทที่4ข้อ16ฮีบรูบทที่4ข้อ16บอกว่าฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายจงมีใจกล้าเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณเพื่อเราจะได้รับพระเมตตาและจะได้รับพระคุณที่จะช่วยเราในขณะที่ต้องการ ดังนั้นแปลว่าอยู่บนโลกนี้มันยังมีอะไรที่เราต้องการความช่วยเหลืออยู่ และด้วยความรักของพระเจ้าทำให้เราสามารถที่จะมีใจกล้ามาอยู่จำเพาะพระพักตร์ของพระองค์และกล้าทูลขอกับพระองค์ได้ตอนนี้คนมากมายนะคะบนโลกใบนี้ หญิงว่าเกิน 99% แล้วแหละต้องการความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดสุขภาพความสัมพันธ์การทำงานรับใช้เรื่องของธุรกิจเรื่องของสันติสุขในชีวิตทุกคนต้องการความช่วยเหลือแต่ความช่วยเหลือที่แท้จริงมาจากพระเจ้าและเราสามารถเข้าไปรับความช่วยเหลือได้ด้วยใจกล้าเลย เรากล้าเข้าไปได้เลยไม่ต้องผ่านคนกลางใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าเรามีผู้กลางเพียงผู้เดียวคือองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงประทับภายในเราและพระองค์พร้อมที่จะ ให้เราเข้าไปหาพระบิดาได้ทุกเมื่อ พระองค์พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเราและพระองค์สอนเราด้วยว่าเราสามารถเข้าไปขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าได้เพราะพระเจ้าทรงเป็นความรักพระคัมภีร์ สอนเราในเรื่องของการขอจากพระเจ้าถ้าเราไม่ได้ขอเพื่อสนองกิเลสตัณหา เราได้รับแน่นอนและถ้าเราอยากจะได้รับและเราไม่รู้ว่าพระเจ้าห่วงไหมพระคัมภีร์บอกว่า พระเจ้าในโรมบทที่8ข้อ32นะคะ โรมบทที่8ข้อ32พระเจ้าไม่ได้ทรงห่วงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์แต่ประทานพระบุตรเพื่อเป็นประโยชน์แก่เราแล้วพระองค์จะไม่ประทานอย่างอื่นให้ด้วยเหรอ ในเมื่อสิ่งที่ราคาแพงสุดพระองค์ยังให้เราต้องการความช่วยเหลือด้านธุรกิจการงานอยากจะได้รับความช่วยเหลือเรื่องสุขภาพให้ดีขึ้นอยากจะมีความสัมพันธ์ระหว่างเรากับใครก็ตามให้มันดีขึ้นอยากจะมีสติปัญญามากยิ่งขึ้นพระองค์จะหวงทำไม พระองค์ไม่หวงแต่พระองค์ต้องการให้เราเข้าไปหาพระองค์ด้วยใจกล้าและขอแบบที่ไม่ใช่ขอเพื่อสนองกิเลสตัณหาของตัวเองอะไรคือกิเลสและตัณหาที่เราไปขอพระเจ้าลูกขอรถคันใหม่ที่ใหญ่กว่านี้แบบรุ่นแพงล่าสุดเพื่อลูกจะไปข่มคนอื่น แต่เราอาจจะลวงพระองค์โดยการไม่บอกว่าเป็นการข่ม หลายครั้งเรานึกว่าเราลวงพระเจ้าได้เพราะว่าเราลวงตัวเองสำเร็จ พระเจ้า ลูกเองก็อยากจะได้รถคันใหม่เพราะว่าลูกจะได้ทำงานรับใช้และขับรถไปแบบ เยี่ยมคนตามโรงพยาบาลได้ดังนั้นลูกขอเป็นรุ่นนี้รุ่นนี้ <laughs> พระเจ้าลูกขอ Mercedes-Benz Maybach ต้องได้คันขนาดนั้นเลยเหรอถึงจะไปทำงานรับใช้ได้นั่งรถเมล์ก็ไปได้ไหมลูกอะไรอย่างนั้นนะคะดังนั้นเรารู้ดีว่าเราขอไปสนองกิเลสตัณหาหรือเปล่าถ้าเรารู้ว่าเราไม่ได้ขอเพื่อสนองกิเลสตัณหาเราขอและพระเจ้าก็ประทานให้และพระคัมภีร์ได้สอนเราเอาไว้แล้วในมาระโกบทที่11ก่อนที่เราจะอธิษฐานทูลขอสิ่งใดให้เราเชื่อว่าเราได้รับเราถึงจะได้รับ ดังนั้นมันมีปัจจัยและมี ข้อกำหนดอย่างชัดเจนว่าเราจะสามารถรับได้ยังไงดังนั้นวันนี้หญิงจะใช้เวลาพูดแบบคร่าวๆก่อนนะคะเพื่อที่จะสอนเราว่าเราอธิษฐานเรื่องอะไรได้บ้างขออะไรได้บ้าง 1. พระเจ้ารักเรา 2. พระเจ้าสร้างเราให้เป็นเหมือนกับพระองค์คือเป็นความรัก 3. ถ้าเราเดินในความรักเรารู้ได้แน่นอนว่าเราความเชื่อของเราเกิดผล 4. เราอยู่บนโลกนี้ยังไงเราก็ต้องมีความต้องการเราอยากจะให้พระเจ้าช่วยนู่นช่วยนี่และเราสามารถเข้าหาพระเจ้าได้เพื่อขอความช่วยเหลือเราสามารถขอได้แบบมีใจกล้าเลยเพราะอะไรคะพระเจ้าไม่ได้ทรงหวงของดีและพระคัมภีร์บอกว่าของประทานอันดีและเลิศมาจากพระองค์ พระองค์เป็นผู้ที่ประทานของที่ดีของที่เป็นเลิศให้กับเราดังนั้นเวลาที่เราขอเราไม่ต้องห่วงว่าพระเจ้าลูกหิวมากเลยและพระองค์จะประทานแค่ข้าวกับน้ำปลาให้ พระเจ้าจะให้กินของดีพระองค์จะตกแต่งคุณด้วยของดีพระองค์จะให้คุณได้กินอยู่อย่างดีและพระองค์จะให้คุณได้ใช้ชีวิตในแบบที่ไม่ใช่เพื่อคุณจะดูรุ่งเรืองอยู่คนเดียวแต่พระองค์ต้องการที่จะให้คุณนำสิ่งที่มีออกไปแบ่งปันในนามของพระองค์ได้ดังนั้นถ้าวันนี้คุณต้องการความช่วยเหลือจากพระเจ้า มันอยู่ในไข่ที่พระองค์พร้อมจะอวยพรไหม 1. เราต้องการให้ธุรกิจการงานของเราเจริญ 2. เราอยากจะมีสุขภาพที่ดี 3. เราอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดี 4. เราอยากจะมีสันติสุขทุกเมื่อ และอื่นๆวิธีที่เราจะทำได้คือเอาละค่ะหญิงจะได้บอกด้วยความรวดเร็วแล้วนะคะ เรารู้แล้วว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเรามีสิทธิ์และเราเดินในความรักเช็คก่อนเรายังเกลียดขี้หน้าใครอยู่หรือเปล่ายังแอบแช่งใครอยู่หรือเปล่ายังหวังว่าจะเห็นใครพินาศอยู่หรือเปล่าถ้ามีแก้ตรงนั้นก่อน แก้ตรงนั้นก่อนรำคาญมากไม่อยากเจอหน้าไอ้คนนี้เลยแก้ตรงนั้นก่อนหนึ่งเข้าไปหาพระเจ้าพ่อคะ ลูกไม่ค่อยพอใจกับเหตุการณ์นั้นกับคนนั้นกับเรื่องราวนั้นและลูกไม่ชอบและลูกเกลียดและลูกไม่แฮปปี้เลยแต่ อย่างไรก็ดีลูกจะเลือกเดินในทางของพระองค์ ลูกจะเดินในความรักลูกจะอภัยให้กับเขาเพราะลูกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกมีส่วนผิดมากน้อยแค่ไหนในเรื่องนี้ ดังนั้นลูกขออภัยให้กับเขาในส่วนที่เขาผิดต่อลูกถ้าลูกมีอะไรผิดลูกขอโทษพระองค์ และขอพระองค์อวยพรเขาแม้ว่าคุณจะแบบ พูดคำนี้แล้วอยากจะกัดลิ้นตัวเองให้เลือดไหล ไม่อยากเห็นมันได้รับพระพรเลยแต่ เราไม่ได้ทำตามสมองของเราเราไม่ได้ทำตามอารมณ์ของเราพ่อคะขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรเขาด้วยและลูกหวังว่าเขาจะได้รับสิ่งที่ดีในชีวิต และพระเจ้าลูกอาจจะตอนนี้ไม่สามารถจะคบค้าสมาคมหรือเป็นเพื่อนกับเขาได้แต่ลูกขอให้ทั้งหมดจบลงแค่นี้และให้ลูกขอพระองค์อวยพรเขา และลูกจะไม่คิดถึงเขาแล้วเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วแล้วมาดูต่อพระเจ้า ตอนนี้ลูกต้องการสติปัญญาในการทำงานลูกต้องการสติปัญญาในการเรียนลูกต้องการสติปัญญาในการเลือกคนเข้ามาร่วมกับชีวิตของลูกว่าเขาจะเข้ามามีส่วนในธุรกิจการงานหรือเขาจะมีส่วนในด้านใดก็แล้วแต่ขอพระองค์ประทานสติปัญญาขอพระองค์ช่วยลูกในการคัดกรองคนที่จะเข้ามาเพื่อที่ลูกจะสามารถทำทุกอย่างได้อย่างบรรลุเป้าหมายเป็นอย่างดีและแม้ว่าคนเหล่านั้นเข้ามาและยังขาด ความสามารถขาดสติปัญญาอยู่ และอาจจะทำให้ลูกรู้สึกหงุดหงิดหัวเสียบ้าง ขอพระองค์ประทานความช่วยเหลือให้กับเขาขอพระองค์เพิ่มพูนความสามารถให้กับเขาขอพระองค์ทำการอัศจรรย์แต่ต้องเขาให้เขาได้สามารถทำทุกอย่างได้ออกมาเป็นเลิศทำออกมาทุกอย่างได้เป็นอย่างดี เพื่อที่การงานของลูกจะก้าวหน้าต่อไปพ่อคะลูกขอบคุณพระองค์สำหรับสติปัญญาในการเรียนในการสอบพระองค์ทรงเป็นพระปัญญาให้กับลูกและลูกขอพระองค์ทรงโปรดช่วยลูกให้รำลึกทุกสิ่งที่พระองค์ที่ครูสอนเอาไว้ที่ลูกจะจำได้ แต่เด็กๆคะ ไม่ใช่ว่าแค่เปิดครูเอาไว้นะคะแล้วเราไปเล่นอย่างอื่นตอนนี้นี่เรียนออนไลน์เด็กบางคนเปิดครูเสร็จแล้วมิ้วไมค์ตัวเองแล้ววิ่งไปที่อื่นแล้ว คือถ้าอย่างนั้นพระวิญญาณไม่รู้จะเอาอะไรมาเตือนคุณให้คุณจำได้ตอนเข้าห้องสอบดังนั้นเราต้องเรียนด้วยนะคะให้เกียรติครู เด็กที่อ่านเด็กที่ฟังอยู่นะคะหวังว่าพ่อแม่จะเปิดให้เด็กฟังท่อนนี้ด้วยนะคะ ถ้าเราให้เกียรติครูไม่ด่าครูไม่เรียกชื่อครูด้วยคำอื่นๆที่เป็นการเหยียดหยามเราตั้งใจเรียนแม้ว่าครูเป็นมนุษย์อาจจะพูดอะไรบางอย่างหรืออาจจะทำอะไรบางอย่างแล้วเราเห็นแล้วเราไม่พอใจไม่ใช่หน้าที่ของเราจะไปตัดสินและไปด่าว่าครูดังนั้นถ้าเราให้เกียรติครูเราจะได้รับผลดีพระเจ้าจะอวยพรเราให้เรามีสติปัญญา นะคะและตอนนั้นเมื่อเราจะสอบหรืออะไรก็แล้วแต่เราขอสติปัญญาจากพระเจ้าได้สิ่งที่ลูกเรียนไปแล้วสิ่งที่ลูกอ่านไปแล้วขอทรงนำกลับสู่ความทรงจำของลูก เราขอพระองค์ได้ในเรื่องสุขภาพของเราเราสามารถบอกได้พ่อคะลูกเข้ามาหาพระองค์ต้องการความช่วยเหลือสุขภาพของลูกไม่ได้สมบูรณ์ไม่ได้แข็งแรงแต่ลูกรู้ว่าโดยรอยบาดแผลเฆี่ยนตีขององค์พระเยซูคริสต์พระองค์ทำให้ลูกหายแล้วและลูกมีสุขภาพที่ดีแล้วทั้งสุขภาพจิต และสุขภาพกายดังนั้นลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงโปรดให้ลูกแข็งแรงมากยิ่งขึ้น แต่วงเล็บอีกนิดหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ใช้ความเชื่อเรื่องนี้แล้วปากของเราจะเป็นตัวกำหนด ถ้าเรายังพูดอยู่โอ๊ยฉันมันขี้ลืมว่ะสงสัยอัลไซเมอร์กินแล้ว และขอพระเจ้าเป็นสติปัญญา มันได้ตามปากเรามากกว่านะคะถ้าเกิดว่าเราบอกเอ้ยฉันเป็นคนที่ซุ่มซ่ามฉันเป็นคนที่แบบหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วตอนนี้อายุ30กว่าแล้ว40ก็ตายแล้ว คุณจะได้ตามปากแล้วจะขอไปทำไมขออายุยืนขอสุขภาพแข็งแรงถ้าเรามัวแต่พูดว่าเราอ่อนแอในด้านไหนเราไม่ได้ในด้านไหนมันจะเป็นตามปากของเราพี่ชาญชิดวางมือให้กับคุณอีก 7,000 ครั้งคุณก็จะได้แค่ตามปากของคุณ เข้าใจใช่ไหมคะดังนั้นเราเองจะต้องให้ปากของเรา เป็นไปตามที่เราเชื่อและเป็นไปตามที่เราอธิษฐานขอด้วยเรื่องของความสัมพันธ์ก็เหมือนกันไม่เพียงแค่ขอพระเจ้าอวยพรคนรอบตัวเรา ที่สำคัญกว่านั้นคือขอพระเจ้าสอนเราให้เป็นพระพรกับเขา พ่อคะสอนลูกให้เป็นภรรยาที่ดีด้วย ไม่ใช่พระเจ้าสอนหน่อย <laughs> ให้เป็นสามีที่แบบรักและเข้าใจภรรยากว่านี้ไม่ใช่ค่ะ เราอธิษฐานสำหรับส่วนของเราพระเจ้าจะทำงานในส่วนของเรานะคะว่าพระเจ้าขอทรงโปรดสอนให้ลูกเป็นลูกที่ดีของแม่ด้วยให้ลูกเป็นแม่ที่ดีของลูกด้วยขอให้ลูกเป็นภรรยาที่ดีขอให้ลูกเป็นสามีที่ดีขอให้ลูกทำหน้าที่เป็นเพื่อนที่ดีขอให้ลูกเป็นนักเรียนที่ดีขอให้ลูกเป็นหัวหน้างานที่ดีขอให้ลูกเป็นลูกจ้างที่ดีสอนลูกหน่อยให้ทำหน้าที่นั้นได้อย่างดีได้อย่างเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระองค์คุณจะได้ตามนั้น และสุดท้ายนะคะขอจบลงที่ว่าเมื่อเรารู้แล้วว่าพระเจ้าเป็นความรักเราเป็นความรักเพราะว่าพระเจ้าสร้างเราใหม่เรามีสิทธิ์ที่จะเข้าไปขอแล้วและเราดำเนินในความรักเราขอโทษพระเจ้าไม่ทำผิดอะไรต่อพระองค์เราอภัยให้กับคนอื่นแล้วเราใช้ความเชื่อแล้วสุดท้ายปากของเราจะเป็นตัวผนึกตรา ปากของเราจะผนึกตราว่าเราได้ตามนั้นหรือเปล่า อธิษฐานขอเรียบร้อยแล้วพระคัมภีร์บอกว่าจงเชื่อว่าจะได้รับดังนั้นถ้าหญิงอธิษฐานว่าพระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับสติปัญญาที่ลูกจะเรียนและทำข้อสอบได้และหญิงก็มานั่งโอ๊ยคิดไม่ออกโว้ยหัวจะแตกแล้วหัวจะระเบิด จำไม่ได้เลยครูสอนข้อนี้แล้วจะไปทำได้ยังไงเรา สงสัยจะสอบตกหมดแหละ ปากของเราเนี่ยแหละเป็นตัวบอก หรือถ้าเราจะทำธุรกิจเราต้องการให้เจริญรุ่งเรืองแล้วเราก็คิด ไอ้พวกนั้นมันทำไม่ดีเลยไอ้คนนี้มันไม่ได้เรื่องเลยเจ๊งกันหมดแหละแล้วเมื่อไหร่มันจะได้ล่ะเงินเมื่อไหร่จะเข้ามาธุรกิจจะพังเมื่อไหร่ก็ไม่รู้คนอื่นเขาเจริญเอาฉันมัวแต่ มันอยู่ที่ปาก อธิษฐานกี่รอบ มันก็จะได้แค่เท่าที่ปากของคุณเพราะคุณเชื่อแค่ไหนพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อคุณอธิษฐานขอจงเชื่อว่าได้รับพระคัมภีร์ฉบับภาษาอังกฤษบอกว่า believe that you have received it รับไปแล้ว เชื่อว่ารับไปเรียบร้อยแล้ว and you will have it คือคุณจะได้รับแบบ physical แบบที่จับต้องได้เข้ามาในมือทีหลัง เชื่อว่าได้รับไปก่อน ถ้าเชื่อว่าได้รับจริง ปากจะไม่บ่นแล้ว โอ้ย เชื่อว่าลูกหายแล้วปวดตายแล้วไม่ไหวแล้วเดินแล้วมันจะ กระดูกหลุดเป็นชิ้นแล้ว คุณไม่ได้เชื่อ เพราะถ้าคุณเชื่อปากจะไม่บอกอย่างนั้น มันอยู่ที่ปากจริงๆ ดังนั้นพระเจ้าทรงรักคุณมาก ประทานทั้งหมดให้กับคุณแล้ว พระองค์ทรงประทานแม้กระทั่งองค์พระเยซูคริสต์ให้แล้ว อย่างอื่นพระองค์ไม่หวง แต่ว่าคุณจะได้รับมากน้อยแค่ไหน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพระองค์ เพราะพระองค์วางทั้งหมดไว้ให้กับคุณแล้ว อยู่ที่คุณเดินในความรัก รู้ไหมว่าพระเจ้าเต็มใจให้ และคุณเลือกที่จะยืนหยัดความเชื่อผ่านทางปากของคุณ เอเมนไหมคะ ให้เราใช้เวลานี้ขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะคะ พ่อคะลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ ขอบคุณที่พระองค์ทรงเป็นความรักและทรงรักเรามาก และพระองค์ไม่หวงสิ่งดีใดๆ และพระองค์ทรงโปรดประทานสิทธิอำนาจให้กับเราที่จะใช้ความเชื่อ และเมื่อเราเดินในความรัก ความเชื่อนั้นก็เกิดผล และเมื่อเราดำเนินไป แม้ตาเราจะยังไม่ได้เห็นผลลัพธ์ แต่เราจะให้ปากของเรากล่าวสรรเสริญพระองค์ ราวกับเราได้รับไปเรียบร้อยแล้ว เพราะเราเชื่อว่าพระองค์มีความสามารถ เพราะเราเชื่อว่าพระองค์เต็มพระทัย ดังนั้นเราก็จะให้ปากของเรามีแต่คำสรรเสริญ มีแต่คำกล่าวที่ดี และเมื่อเราทำตามนั้น ลูกเชื่อว่าเราแต่ละคนจะมีประสบการณ์อันยิ่งใหญ่กับพระองค์ด้วยเช่นเดียวกัน และทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพื่อเกียรติและคำสรรเสริญจะตกเป็นของมนุษย์คนใดเลย แต่ขอให้พระเกียรติและคำสรรเสริญเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ลูกขอบคุณที่พี่น้องทุกคนจะมีประสบการณ์กับพระองค์มากยิ่งขึ้น เปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้น เดินในความรักง่ายยิ่งขึ้น และเข้าใจและตระหนักถึงความรักของพระองค์ได้มากยิ่งขึ้น เพื่อที่เขาจะสามารถดำเนินชีวิตให้เป็นที่ ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ และเป็นพรกับคนเป็นอันมากได้ ลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์ เอเมน เอเมน.